นี่ก็เป็นที่ดักกุ้งด้วยขวดน้ำพลาสติกนะครับ เป็นการทดลองของผมนะครับ เดี๋ยวเราลองไปใส่ดูครับ ว่าจะได้ผลก่อ สวัสดีครับ พบกับผม JoyJoychannel นะครับผม วันนี้ผมก็ได้ทำที่ดักกุ้งด้วยขวดพลาสติกนะครับ ลองทดลองทำอยู่สี่อันนะครับ ว่าจะได้ผลก่อ นี่ครับ เขาก็มีขวดพลาสติกเจาะรูนะครับ แล้วก็ข้างในก็ใส่แกลบนะครับ เพื่อเป็นอาหารล่อมันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัดตีนี้ดูนะครับเนาะ นี่ครับ กดลงไปเลยครับ คือมันจุ่มน้ำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ คือมันจุ่มน้ำพอประมาณนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเขาก็ไปหาใส่หลังที่สองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปใส่หลังที่สองกันเลยครับ นี่ครับ หลังที่สอง เขาก็ใส่กลับด้านกันนะครับ เสียบลงไปในน้ำเลยครับ นี่ครับ ใส่ไปเลย อันนี้ก็หลังที่สามนะครับ น้ำขึ้นเยอะขนาดนะครับ ในบ่อป๋านะครับ นี่หลังที่สี่ครับ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาก็มาดูนะครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศน้ำในบ่อป๋านะครับ ตอนนี้ระดับนี้แล้วนะครับ ถ้าฝนตกมาแหมนี่ก็น่าจะขึ้นถึงขอบตะตี้เดินข้างล่างแล้วครับ น่าจะท่วมละ ถ้าฝนตกลงมาเยอะๆ นะครับ ขอบตะตี้ผมเดินนี่น่าจะท่วมละ แต่ตอนนี้ก็น้ำประมาณนี้แล้วครับ ปีนี้ฝนเยอะมากครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาตอนเช้าครับ ตื่นเช้ามาเขามาดูเลยครับ นี่ครับ ดูผักกระเฉดครับ เต็มบ่อป๋าแล้วครับ มันได้น้ำดีนะครับเนาะ ดูบรรยากาศรอบๆ ครับผม บรรยากาศดีครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่ครับ กล้วย เขือใหญ่ครับ ยังบ่สุกเลยครับ อันนี้ก็เป็นต้นผงชูรสนะครับ ต้นผงชูรส เอาผัดนะครับ อร่อยครับต้นนี้ ดูครับ มะละกอ มะละกอครับ เป็นมะละกอปู้นะครับ จะบ่มีผล นี่ครับ บรรยากาศรอบๆ ยามแลงครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เหมือนฝนจะตก เดี๋ยวเฮามาติดตามกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ว่าผมจะใส่กุ้งได้เยอะก่อครับผม ติดตามพรุ่งนี้เช้าครับผม สวัสดียามเช้านะครับผม วันนี้เจ๊านี้เฮาก็มาครับ มาดูตี้ผมใส่กุ้งไว้นะครับผม ว่าจะได้กั๋นก่อครับ ดูบรรยากาศต๋อนเจ๊าครับ ตี้บ้านสวน บรรยากาศดีขนาดครับผม อากาศเย็นสบายขนาดครับ ดูครับรอบๆ อากาศเย็นมาก นี่ครับ มาครับ เดี๋ยวเฮาลงไปดูนะครับ ว่าผมจะได้กุ้งก่อครับ ตี้ใส่ไว้นะครับ สี่อันนะครับ นะครับ ค่อยๆ ลงไปครับ อันตราย ลื่นตกน้ำเลยนะครับ น้ำลึก นี่ครับ มาดูอันแรกครับ โอ้ หลังแรกก็พอได้อยู่นะครับ มาดูหลังที่สองครับผม ดูหลังที่สองครับ นี่ครับ ดูครับ โอ้ หลังที่สองนี่ก็พอได้ครับผม ดูครับ พอได้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูหลังที่สามครับ นี่ครับ ยกขึ้นมาเลย โอ้ หลังนี้เยอะเลยครับผม ดูครับ กุ้ง กุ้งฝอยครับ โอ้ หลังนี้เยอะเลยครับผม เดี๋ยวเราไปดูหลังสุดท้ายครับ โอ้ หลังสุดท้ายก็พอได้นะครับ โอ้โห เยอะครับ ดูมันเต้นในขวดนะครับ โอ้ พอได้ครับผม ก๋านทดลองครั้งแรกเนาะ ลองทำดูแล้วเอามาใส่ตะตี้บ่อป๋าบ้านสวนนะครับ ดูครับ นี่ครับ ดูครับ โอ้ พอได้กิ๋นนะครับ พอได้ตำ เดี๋ยวผมจะเอาไปเทใส่ถังดูนะครับ ว่าได้เยอะก่อเนาะ นี่ครับ นี่ครับ เทใส่ถังเลย โอ้ ก็พอได้อยู่นะครับเนาะ ดูครับ ใส่แค่สี่อันนะครับ
ถ่ายตี้ถกนี่ ถ่ายเนี่ย
นี่ครับ ค่อยๆ เทไปครับ นี่ครับผม ก็พอได้อยู่นะครับ ทดลองใส่ครั้งแรกนะครับ ดูครับ กุ้งสดๆ ครับ มีทั้งป๋าน้อยด้วยครับ ป๋าซิวครับ ดูกุ้งเต้นครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเมนูตำกุ้งตี้บ้านนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กุ้งตี้ได้มานะครับ ตอนนี้ก็ล้างเสร็จนะครับ พร้อมตี้จะตำแล้วครับ เครื่องพริกก็มีนะครับ พริก หอม ตะไคร้ เมล็ดผักชี บ่าแคนนะครับ ข้าวคั่วนะครับ แล้วก็ข่านะครับ เอาคั่วตวยกั๋นนะครับ หื้อมันหอมๆ ครับ นี่ครับ หลังจากตี้เฮาคั่วเสร็จนะครับ เฮาก็ตำพริก ตำเครื่องเลยนะครับ นี่ครับ เอาใส่ไปเลยครับ ใส่ครก เดี๋ยวเฮาก็ตำเลยครับ ตำเครื่องหื้อละเอียดก่อนครับ นี่ครับ ตำไป นี่ครับ ละเอียดแล้วครับผม เดี๋ยวเฮาก็จะนำกุ้งเข้าใส่นะครับ นี่ครับ กุ้งตี้เฮาไปดักมานะครับ ก็เอาใส่แล้วครับ ตำเลยครับ ตำให้ละเอียด นี่ครับ ดูครับ เสร็จแล้ว ตำกุ้งกับใบยอดกอกนะครับ กับผักขี้มดนะครับ แซ่บๆ มาครับ มากิ๋นข้าวเจ๊าด้วยกั๋นครับ